อย่าไปเอ่ยชื่อ เอาจริงๆเอ่ยชื่อได้ตามกฎหมายนะเอ่ยชื่อได้เขาไม่สามารถฟ้องเราได้นะ เขาอาจจะขู่เพจอื่นได้แต่เขาขู่กูไม่ได้นะถามมาใหม่ค่ะถามใหม่ค่ะเอาไม่มีค่ะเพราะไม่ดู <laughs> ไม่ดูค่ะ ไม่ดูค่ะเรามีสิทธิ์ที่จะดูแล้วก็ไม่ดูค่ะเพราะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตยเราไม่ได้ประกวด Miss North Korea นี่คะปวดขี้ไม่อยากดู เธอคิดว่าไปเป็นกรรมการแล้วเนี่ยสิ่งที่เธอกาไปเนี่ยมันจะมีผลไหมเพราะกรรมการมันมีหลายคน
อันนี้ความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะคือ ต่างคนต่างมาเจอกันตรงนี้ไม่ได้มีอะไรของพี่เนี่ย
ไม่ต้องขึ้นด้วยเวลาโดนฟ้องอ่ะ
ของพี่อย่างนี้คือทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอพี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปดูที่เวทีอะไรก็แล้วแต่พี่ก็จะรอชมอยู่ทางบ้านอย่างหนึ่งที่พี่เชื่อได้ก็คือว่า production ปีนี้จะต้องดีมากๆก็พี่จะคอยรอชมดูแล้วก็ให้กำลังใจนะคะฉันรอดนะฉันรอดละ
แม่รอด
หมายว่าพอเปลี่ยนมือแล้วเนี่ยจะต้องมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นฮะก็พี่ก็รอชมอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย production ดี อะไรต่างๆดีการตัดสินสำหรับ เราที่เป็นแฟนนางงามพี่เป็นแฟนนางงามธรรมดาธรรมดาเนาะก็คือเราต้องการเชียร์นางงามที่มี potential หรือมี ไปเชียร์แล้วสนุกอะไปแล้วไม่ตุ๊บไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คืออยากได้นางงามที่เหมาะสมสำหรับเวทีนั้นๆไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็แล้วแต่
ค่ะ อ๋อปิดมานานแล้วค่ะ รู้อะไรมาเยอะ ไม่อยากพูด <laughs> หนึ่งคนจัดนะคะเราดูจากคนจัดแล้วว่าถ้าเรามองแล้ว มีความรู้สึกว่าเราดูแล้วเราไม่อาจจะไม่ใช่สำหรับเราอาจจะไม่สนุกคนอื่นเขาอาจจะสนุกแต่สำหรับพี่คนทำนางงามเนี่ยมันจะดูลึกมากกว่าการสนุกแล้วมันจะดูในเรื่องของธุรกิจมันจะดูอะไรหลายๆอย่างที่มันลึกลึกลึกพอลึกเสร็จปั๊บเรามีความรู้สึกว่าไม่ดูดีกว่าเพราะมันเสียเวลาดู ก็เลยไม่ดูดีกว่าเอาเวลาไปเลี้ยงแมวอะไรอย่างงี้ดีกว่าค่ะนะคะ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าเราเป็นกูรูเราทำไมเราไม่ดูทุกๆเวทีเพื่อที่จะ
ดูเราดู universe ใหญ่ เราดู universe ใหญ่เราดูเราเชียร์ฟิลิปปินส์เราเชียร์คแมร์เราเชียร์เมียนมาเราเชียร์ลาวเราเชียร์ Cambodia เราเชียร์หมดเลย ไม่ดูไม่ดูไม่ดูคือไม่ดู
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ดู MUT เหรอคะ
ก่อนหน้านี้เป็นกรรมการตัดสินดูเชียร์สนุกมากแต่พอเปลี่ยนมือก็เลยเลิกดู ไม่ดูสิทธิ์ของฉัน สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะดูหรือไม่ดูไม่มีความผิดทางกฎหมายเพราะเราประกวดที่ประเทศไทยเราไม่ได้ประกวดที่ North Korea เปลี่ยนประเทศก่อนแล้วเดี๋ยวดู
แสดงว่าในระยะเวลาที่มันเปลี่ยนคนถือลิขสิทธิ์5 ปีนี้พี่เต๋าจะไม่ดู Miss Universe Thailand เลย
ไม่ดูค่ะไม่เคยไม่ดูค่ะ
อ่า
ไม่ดูค่ะกระเทยที่อยู่ตามเว็บผีเว็บสางต่างๆบอกเลยว่าไม่ดูค่ะ เพราะมันมีเวทีเป็นหมื่นเวทีที่ต้องดู Miss Thailand World ติดตามด้วย ตอนนี้เนื้อหอมที่สุด คนเข้าไปคุยเยอะมาก Miss Thailand World คนเข้าไปคุยเยอะมาก เห็นว่าวันอังคารนี้แม่ปุ้ยเข้าไปคุยด้วย ตำแหน่งสิทธิ์ขาดทุกอย่างในการทำ Miss Thailand World อยู่ที่คุณไบรอันนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ในแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งกำลังทรัพย์อะในการคุยนะคะ อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็กำลังคุยแล้ว คุยอยู่แล้วกำลังจะคุยด้วยก็คือดรน้อง Miss Earth
ก็จริงๆมีโอกาสทุกปีนะหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยคือสาวไทยก็ผ่านเข้ารอบลึกๆในเกือบทุกปีบางปีได้รอง2ปีติดกันที่เราได้รองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วสำหรับพี่เนี่ยการเปลี่ยนเจ้ามือลิขสิทธิ์หรือไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรผลคือตัวนางงามเองจะต้องมีคุณสมบัติที่พร้อมสำหรับความเป็น universe แล้วก็ จริงๆมันก็มีส่วนเนาะสายสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆระหว่างผู้จัดกับผู้ถือลิขสิทธิ์ก็อาจจะมีส่วนในบางเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ ท้ายที่สุดแล้วพี่เองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ชมนางงามธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยก็หวังว่าเราจะได้เห็นมง3มง4มง5สักครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าเราไม่ดูอ่ะ ได้ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะแหมฉันทำมากับแม่ปุ้ยอ่ะไปได้ทั้งรองหนึ่งแล้วอ่ะแล้วก็ได้รองโอปอแล้วก็แอนโทเนีย เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ว่าฉันก็สุดยอดแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะทำจะได้ไม่ได้ฉันไม่ได้สนใจเพราะฉันไม่ดูแล้ว แล้วก็อย่าลืมว่าลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สเนี่ยมันไม่ใช่80-60 ประเทศเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ มัน120 ประเทศแฟรนไชส์คนถือแฟรนไชส์แค่120 ประเทศน้อยกว่ามิสเวิลด์นะแม่เนาะ
นิดหน่อย
น้อยกว่ามิสเวิลด์นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ไทยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น ในการประกวดมิสยูนิเวิร์สอย่าลืมว่าในเอเชียเนี่ยโอเคมันยังมีอีกหลายประเทศที่น่าสนใจอย่างฟิลิปปินส์อินเดีย
เวียดนาม
เวียดนามอินโดก็รวย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคนที่อยู่ในวงการนางงามจริงๆโดยไม่ที่สะกดจิตตัวเองเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าในเอเชียเนี่ย เราก็ยังต้องสู้กันอีกเยอะโดยเฉพาะในย่านอาเซียนค่ะเราดู production ที่อื่นดีกว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าดูแล้วไม่สนุกดูแล้วไม่สบายใจดูแล้วไม่ชอบเราก็ไม่ต้องดูจบแค่นั้นค่ะ
คิดว่าการควบรวมครั้งนี้จะทำให้วงการนางงามคึกคืนไหมครับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ให้2 ปี
อ่า
2 ปีสำหรับยังไงคะ
มาดูไปก่อน2 ปี2 ปี
อ่า สำ
2 ปี ให้2 ปี
มีเพิ่มเติมไหมครับ2 ปีเท่ากับ
ก็เราก็ดูไปที2 ปีเธอก็ดูกันไปฉันไม่ดู แต่ฉันให้2 ปี
<laughs> สำหรับพี่คิดว่าน่าจะคลึกครื้นขึ้น
วันนี้เมื่อกี้แม่บอกว่าปีเดียวนะ
ฉันบอกว่ากำลังบอกว่าคลึกครื้นขึ้นตามน้องเขาถามมาก็คือคลึกครื้นขึ้นด้วยความที่ว่า แต่ละเวทีก็จะมีฐานแฟนคลับของตัวเองอยู่แล้วพอเอา2เวทีมารวมกันก็จริงๆแล้วถ้าเป็นโอกาสดีที่2เวทีที่เป็นแฟนคลับเนี่ยจะสมานฉันท์กันก็จะทำให้วงการนางงามเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สู้กับประเทศอื่นๆเขาละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับพี่คิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับพี่มีแต่เรื่องดีหวังว่าจะถือเอาโอกาสอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะปรองดองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละเวทีเขาก็จะมี character ที่ต่างกันเนาะเวทีเดิมเขาก็จะเป็น character หนึ่ง MUT ก็เป็นอีก character หนึ่งดังนั้นพี่คิดว่า2เวทีเนี้ย character ของการประกวดเนี่ยจะแยกกัน แต่ว่ากลุ่มแฟนนางงามเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดียวกันพี่ก็หวังว่าการเชียร์นางงามในปีนี้จะเป็นเชียร์ทั้ง2เวทีได้สนุกขึ้น ต้องมีสิต้องมีในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละปีจะต้องมีเพียงแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เป็นระบบจังหวัดกว่าจะผ่านระบบจังหวัดมาบางคนอาจจะไม่ได้ผ่านระบบจังหวัดเนาะหมายความว่าประกวดแล้วไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะก็เลย <coughs> มารอดูกันต่อไปว่าตัวแทนสาวไทยจะเป็นใครก็หวังว่าจะเป็นคนที่มี Universe Character ให้เราได้เชียร์กันสนุกมากขึ้น
ถ้าเป็นที่สี่ก็เป็นแม่พลอยเนาะสี่แผ่นดิน
เมื่อคืนเพิ่งคุยกันเรื่องนี้
สี่แผ่นดินก็
ยังไงคะแม่ พูดมันออกมา พูดไปยังไงคะ พูดมันออกมา
ชอบน้องนะ ชอบมากตั้งแต่มาประกวดสมัยของแม่ปุ้ยแล้ว
อะไรที่ชอบครับผม
คือน้องมีความตั้งใจ แล้วก็ FC น้องน่ารักแฟนคลับน้องน่ารัก แต่การกลับมาครั้งนี้เราอย่าลืมว่านางงามเนี่ยมันไม่ได้ประกวดคนเดียว นางงามมันประกวดกันอีกหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องดูให้ยาวกว่านี้นะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างในการที่จะวัดว่าคนนี้จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง ไม่ใช่แค่ว่า มี FC เยอะขายของได้อย่างเดียวมันต้องดูลึกลึกลึกไปกว่านั้นอีกเยอะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ อาทิเช่นเดี๋ยวฉันกับเธอต้องคุยกันนอกรอบ แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกเลยว่าอยู่หรือล่วง <coughs> นอกรอบอีนี่
สำหรับพี่เนี่ยการประกวดนางงามเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่ยิ่งทำยิ่งชำนาญวีนามีประสบการณ์ในการประกวดมาหลายครั้งอย่างน้อย3ครั้งเท่าที่เราเห็นเนาะก็มีประสบการณ์3ครั้งพี่ว่าวีนาและทีมหลังบ้านของวีนาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทั้ง3ครั้งเนี่ยพลาดจุดไหนและพี่ว่าแฟนคลับหรือว่าคนดูก็รู้ว่าพลาดจุดไหนดังนั้นเนี่ยก็ตรงไหนที่เป็นจุดด้อยก็ไปเสริมให้เป็นจุดเด่นซะตรงไหนที่เด่นอยู่แล้วก็พยายามพัฒนาให้เด่นยิ่งขึ้นพี่ว่าตอนนี้ วีนามีแต้มต่อกว่าคนอื่นเยอะมากๆด้วยความที่ว่ามีฐานแฟนคลับที่แน่นแล้วก็มีศักยภาพมีความเป็น Universe Effect อยู่ในตัวเองอยู่แล้วใบหน้าสวยแน่นอนรูปร่างดี
ขอบคุณค่ะ
วีนาค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าวีนาเป็นตัวแทนของ Miss Universe Thailand ปีนี้จริงๆ พี่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่จะทำให้คนดูเนี่ยเชียร์สนุกแล้วก็มีความหวัง Public Speaking แล้วก็ Q&A เป็นเรื่องสำคัญมากๆในการประกวดนางงามยุคนี้อยากให้วีนาพัฒนาจุดนี้ให้มากๆเรื่องอื่นๆเนี่ยพี่ว่าวีนาเป็นคนที่น่าชื่นชมอยู่แล้ว เช่น เราจะเห็นวีนาในลุคต่างๆที่ไม่ซ้ำกัน
อืม
ขยันทำคอนเทนต์ <coughs> ขยันถ่ายภาพ
แม่ขากเสลดก่อนไหมขากเสลดก่อนไหมแม่
<coughs> ขยันทำคอนเทนต์ขยันถ่ายภาพให้เราเห็นในหลายๆอิริยาบถก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราสนิทสนมกับเขาคนดูสนิทสนมแฟนคลับสนิทสนมกับเขาแล้วก็พร้อมจะเชียร์เขาพี่ว่าตรงนี้เป็นส่วนที่วีนาน่าชื่นชมมากๆแล้วก็ทีมหลังบ้านของวีนาน่าชื่นชม
งานตอบคำถาม แล้วก็ทีมอ่ะเคยบอกไปแล้วที่วัดห้วยจระเข้ อย่าคิดเยอะ อย่าเยอะอย่าคิดเยอะ เอาแบบตามสไตล์ที่แบบสวยเลยไม่ต้องไปเพิ่มตรงนั้นใส่ปีกตรงนี้ไปใส่ผ้าตรงนั้นมันกลายเป็นรกรุงรังบอกเขาไปแล้ว การประกวดไม่ว่าจะเป็นวีนาหรือใครก็แล้วแต่มงกุฎมีอันเดียว ทำใจไว้ด้วย อะไรนะคะ ไม่ดู ก็บอกแล้วไม่ดูเธอ ฉันไม่ดูก็ฉันก็คือไม่ดูไงเธอใครจะได้ฉันก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตตอนนี้เธอไปลุ้นลิขสิทธิ์ Miss Thailand World ว่าจะใครจะได้ Miss Thailand World เนี่ยมันเป็นเวทีที่มาก่อน Miss Universe นะคะแล้วก็เป็นเวทีที่ดูแพง การประกวด Miss Thailand World เนี่ย100 กว่าประเทศ เคยมีไหมที่ Miss World เนี่ยที่จะไม่สวย Miss World อย่างน้อยก็ต้องร้องเพลงเพราะใช่ไหมแม่ใส่สีชมพู
ฮ่า ฮ่า
สวยร้องเพลงเพราะมันเป็นเวทีที่ตอนนี้ไม่มีชุดว่ายน้ำเป็นเวทีเดียวในโลกที่ไม่มีชุดว่ายน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ผู้หญิงหลากหลายมากกว่าหลายๆเวทีที่ต้องไปเจาะจงดูแต่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมาประกวด มันเปิดให้ผู้หญิงเนี่ยได้ขายความเป็นผู้หญิงขายความมีสมองขายความ beauty with a purpose ขายความเป็นนางงามสปอร์ตขายความเป็น top model ขายความเป็นอะไรนะแม่นะ อะไรนะ talent เยอะเยอะแยะมากมายมันเยอะแยะมันเป็น
ฮ่าเยอะแยะไปหมดเลย
fast track ถึงแม้ว่ามันประกวดแล้วมันยาวนานน่าเบื่อแต่ว่าเวลาได้เธอสังเกตไหมเขาไม่ค่อยมีข่าวเสีย Universe เรามี2คนแล้วเรามีรอง1คนรองทุกตำแหน่งเรามีหมดแล้วอ่ะแต่ World เราไม่เคยมีอ่ะเรามีแค่รอง1อ่ะ
จริงๆก็จะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าจริงๆพี่ได้ยินคำพูดบางคำพูดที่จริงๆไม่ค่อยน่ารักนะเขาบอกว่าประเทศที่เจริญแล้วไม่ค่อยมีชอบไม่ค่อยดูประกวดนางงามไม่ค่อยจัดประกวดนางงาม
อืม
พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจคือพี่เนี่ยเคยไปจัดประกวดนางงามที่ประเทศทางยุโรป1 2-3 ครั้งเป็น Universe กับ World ประเทศทางแถบยุโรป ต้องไป recruit คนมาประกวดเพราะว่าคนไม่มาสมัครด้วยเหตุที่ว่าเขาไม่รู้จะ
อืม
สมัครไปทำอะไรประกวดไปทำอะไร คือไม่สนใจแบบนี้ค่ะก็เลยอาจจะจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่จริงก็ได้แต่ว่าประเทศทางแถบเอเชียเราเนี่ยคึกคักสนุกสนานมากพี่เพิ่งมาจากมาเลเซียเมื่อวานนี้มาเลเซียมีประกวดนางงามเกือบจะทุกสัปดาห์
ใช่ อ่า
พี่ไปมาเลเซียแทบจะเดือนเว้นเดือนเพราะว่าไปเป็นกรรมการให้ที่นู่นแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกต่อไปว่าฟิลิปปินส์มิสยูนิเวิร์สก็เชิญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่มีความรู้สึกว่าประเทศแถบเอเชียเราอะสนุกสนานตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับการได้ดูการประกวดนางงามในขณะที่
อืม
ประเทศทาง อเมริกายุโรปเนี่ยไม่สนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น
ยุโรป ยุโรป
character ของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกันพี่คิดว่าแบบนั้นมากกว่าอย่าง
คือนางงามเนี่ยใครไปบอกว่าเป็นธุรกิจตะวันตกดินคนนั้นโกหก คนนั้นโกหก ธุรกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยตะวันเพิ่งขึ้นในลาตินอเมริกาตะวันอยู่กลางหัว เราดูจากปีแอนโทเนียสิ คนเต็มฮอ
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าเชียร์กันแทบจะฮอระเบิด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไทยอินโดฟิลิปปินส์แล้วตอนนี้เวียดนามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังขายได้อีกยาวไกลไม่งั้นค่าลิขสิทธิ์มันจะแพงหูฉีกขนาดนี้เหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองเลยว่าแค่สองทวีปเนี้ย มันก็อยู่ได้แล้วสาวงามจากยุโรปมาก็ไม่ได้หมายความว่าสาวงามจากยุโรปจะเก่งกว่าลาตินเพราะนางงามจากลาตินโอ้โหก็หน่วยเหมือนกันนะจะไปฟัดกับลาตินอย่างเงี้ยอ๋อ
ก็ อยู่ได้ อืม จริงๆแล้วพี่เนี่ยไปดู Miss World ที่ต่างประเทศเนี่ยบ่อยกว่าดู Miss Universe ด้วยซ้ำพี่ไปหลายครั้งถึงแม้ไปนอนหลับก็มีบางปีหลับหลับคาเก้าอี้ก็มีแต่ว่าอย่างที่เต๋าบอกคือเวทีเขาเป็นเวทีที่สวยแล้วก็เป็นเวทีที่เนี่ย
ใช่ เออ ใช่
Beauty with Purpose จริงๆและท้ายที่สุดแล้วได้นางงามที่สวยมากๆเนี่ยก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่อยากให้กลับมาและ production ของไทยไม่ว่าใครทำก็แล้วแต่ดีกว่าของต่างประเทศหมดเลย
ใช่
เต๋าคิดว่าค่าลิขสิทธิ์ปีนี้มันแพงไหมครับปีละ36 ล้านแต่แม่ปุ้ยสัมภาษณ์ว่าแค่10 กว่าล้านเอง
มันอยู่ที่เขาดีลเขาเพิ่งโทรมาหาพี่แม่ปุ้ยเพิ่งโทรมาหาพี่เต๋าเมื่อ2 วันที่แล้ว เขาเล่าให้ฟังแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราอยู่ในงานเราก็ไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่แต่เราก็ สงสารแม่ปุ้ยอ่ะเพราะเขาทำมาดีตลอดไงแต่เรื่องของธุรกิจเราก็ว่าไม่ได้นะคะทุกคนเขาก็อยากจะถือทุกคนอยากถือของดีอ่ะไม่มีใครไม่อยากจะถือของบ้าๆบอๆเนาะทุกคนก็อยากจะถือแบบเพชรยอดมงกุฎเนาะของบ้าๆบอๆคนเขาก็ไม่อยากถือ ถ้าเกิดสมมติมันแพงจนเกินไป มันแพงจนเกินไปเขาก็สู้ไม่ไหวก็เหมือนตัวเราไปซื้อปลาในตลาดอย่างเงี้ยถ้ามันขายแพงอ่ะ
เราก็ไม่ซื้อ
เราก็ไม่ซื้อไงเราก็ไปซื้อปลาที่ราคาถูกกว่า
เพราะแม่ปุ้ยบอกปกติก็10 กว่าล้านแต่อันนี้มันโดดขึ้นไปถึง36 ล้านต่อปี
ก็เขามี budget อยู่ประมาณนั้น นายทุนเขาให้แค่นั้นเพราะฉะนั้นมันก็ได้แค่นั้น ถ้าใครจะทุ่มซื้อหรือรวยมากๆอยากจะได้มากๆก็ซื้อไปมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเราอยู่ในประเทศไทยเราไม่ได้อยู่ที่นอร์ทเกาหลี
อ่ะตอนแรกเห็นพี่เต๋าบอกว่าเหมือนพี่เต๋าการันตีเลยว่าลิขสิทธิ์ไม่หลุดแน่เหมือนเบียร์พูดแล้ว
พี่โทรหาปุ๊กอุ๊ก ปุ๊กอุ๊กบอกว่ายังดำเนินการต่อปกติ วันที่พี่โทรอ่ะเขายังไม่ได้ประกาศว่าใครจะถือไม่ถือ เขาบอกว่ายังถือปกติแล้วพี่ไปเจอปุ๊กอุ๊กที่วัดห้วยจระเข้หลุดไหมเขาบอกไม่หลุด ยังดำเนินงานตามปกติอยู่ซึ่งพี่ก็ต้องเอาคำพูดของคนในมาให้สัมภาษณ์ วันหนึ่งมันมีการบิดกันเกิดขึ้นมันหลุดมันใช่ความผิดฉันเหรอ คนในเขาบอกไม่หลุดอ่ะ ฉันเป็นนักข่าวอาวุโสอ่ะฉันก็ต้องถามสิฉันถามแล้วเขาบอกไม่หลุดฉันก็ต้องฟังอ่ะในเมื่อมันหลุดก็เปลี่ยนมือถือเท่าไหร่ไม่ได้ถือตลอดชีวิตนี่ถือแค่5 ปี ตกใจเหมือนกันว่า มันจบแล้ว
พี่เต๋ารู้สึกไงพอคนเอาคลิปนั้นมาย้อนดูว่าพี่เต๋าการันตีว่าไม่หลุดแต่มัน
ก็ฉันถามข้างในเขาแล้วเขาบอกไม่หลุด ก็เหมือนฉันถามหล่อนอย่างเงี้ยหล่อนบอกไม่หลุดอย่างเงี้ยฉันก็ต้องเอาหล่อนเป็นที่ตั้ง
อ่า แล้วพอมันหลุด
แล้วฉันก็มาบอกฉัน จะบอกทุกครั้งว่าฉันไม่รู้มันก็มาคะยั้นคะยอฉันว่าหลุดไม่หลุดมันไม่หลุดไม่หลุดเวลาฉันจะขายของใน TikTok ฉันก็เลยต้องไปถามพอเขาตอบมาว่าไม่หลุดฉันก็ตอบว่าไม่หลุดพอมันหลุดมันบอกว่าไม่เช็คข่าวกูไม่เช็คได้ยังไงกูถามวงในมาแล้วเขาบอกไม่หลุดอ่ะ
แล้วมันกระทบกับเรายังไงคะกับการขายของพอมันหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขายดีขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่า
ขายดีกว่าเดิมคนก็พี่ปกติคนดู200 200นะคืนนั้นคนดู 2,000
คนซื้อหรือว่าคนเม้นอะไรคะ
คนมาด่า 2,000
อ๋อไม่ได้ปักตะกร้าเหรอ
การที่ปักตะกร้าไม่ได้หมายความว่าจะขายได้นะจ๊ะ มันปักเนี่ยมันซื้อตอน 4 ทุ่มพอเที่ยงคืนมันกดยกเลิกค่ะ
อ๋อยังไม่โอน
มันไม่โอนค่ะแล้วมันคืนของค่ะ
มันเฟี้ยงตะกร้ามันเฟี้ยงตะกร้า
มันเฟี้ยตะกร้าทิ้งเพราะกระเทยเป็นมนุษย์วันพิเศษ